ตอนนี้มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ สวยมาก ดูทุกคนคาเฟ่ที่โรงแรมสวยมาก มาถึงห้องแล้ว นี่ค่ะเรามาภูเก็ตเพราะว่านี่เพื่อนเราแต่งงาน จิว แล้วก็เพื่อนๆบูเอกทุกคนนะคะ นี่จบได้พระจิวด้วยนะเนี่ยใช่ปะใช่ดี
ใช่พอลอกมัน
ใช่
ทุกวิชาลอกมันหมด
เออท่านคณบดีอาจารย์มกรุงเทพค่ะช่วยปลดคนนี้ออกไปเลยค่ะ
หมดปีก็ช่วยเลยกู
เออยินดีด้วยนะเจ้าสาวอยู่ไหนเนี่ย
เจ้าสาวถ่ายรูปอยู่ด้านหลังจ้า
เอ้ยเจ้าสาวสวยมาก
เอา เอานะ
ว้าว
มาหมดเลย อ่าเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย อันนี้เป็น
อ้าวแล้วทำไมมาแต่ง
พี่ชายไปเลยนั่งด้านนู้นด้วยอ่านั่ง
โอ้ อันนี้ตลาดอะไรวะเนี่ย
ตลาด ตลาดอะไรนะเธอ
ตลาดอะไรนะที่ป่าตองนะ โอ้ปลาดูปลา สด สดมากสดไม่ต่างกับหน้าเลยตอนนี้ ของกินเยอะมากสดยันหน้าเลย สดกว่าหน้าอีก ของกินเยอะมาก กินปลาเสร็จแล้วก็มาแช่
ป่า เฮ้ย
ไม่แช่ก่อน แช่ก่อนแล้วค่อยไปกินปลา
ปัด โอ้ย
โอ้ยทอด โอ้ยกุ้งทอด โอ้ยน่ากินไปหมดเลยอ่ะ อะไรเนี่ยโอ้โห อ่ะ พิซซ่าใหญ่มาก
ใหญ่กว่าหน้ามึงอีก
แต่ ชิ้นใหญ่กว่าใหญ่กว่าหน้ามึงค่ะใหญ่กว่าหน้ามึงค่ะ โอ้ยอยากกินกุ้งไม้อ่ะ
อันนี้อันนี้ไก่ปี้
ไก่ปี้กันเหรอนี่ไงครับ แล้วก็ขออนุญาตปิดท้ายด้วยโรตี ตบท้ายด้วยเครป banana chocolate แล้วก็ไอศครีม กะทิอร่อยมากทุกคน
มะพร้าว
หิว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  อืม ทุกคนดูมะพร้าวคือโคตรใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าอีกดู
ไม่บอก อยากกลางๆอ่ะ
โอ้ย
นี่มันแห้งไปเนาะ
เดี๋ยว
สดกว่ากรุงเทพเยอะ
เดี๋ยวต้องถามพี่ก่อนละ
คือทุกคนคะ เราประทับใจปลา แล้วก็ซีฟู้ดร้านนี้มากๆแต่ว่าคือ
ไม่ทันแล้ว ดูไป เดี๋ยวจะ
มันไม่ทันแล้วจริงๆทุกคนเนี่ย
เกลี้ยง
กินกินขนาดนี้อ่ะคิดดูแล้วกันว่ามันอร่อยมาก คือเป็นปลา อันนี้ปลาทับทิมใช่ปะ
ปลากระโฮ
ใช่
ปลาทับทิมปะ
มาแล้วพิมพ์
เป็นปลาทับทิมที่เนื้อแบบนุ่มจุยซี่มาก แล้วคือมันสดโคตรอ่ะ บางทีมันมันสดกว่าแบบ ตลาดที่อื่นหรือว่าตามแบบ ทะเลที่ที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยสดสดกว่าภัตตาคารอ่ะ
พัทยา
มันแบบโคตรดีอ่ะ แล้วโคตรอร่อยแล้วเนื้อแบบนุ่มมาก
นี่คือขนาดอิ่มกันแล้ว
อันนี้อิ่มแล้วนะ แต่ว่ากินเกลี้ยงมากดูดิ แล้วก็แบบหอยเชลล์หอยลวกอะหอยแครงแบบโคตรดี แล้วก็นี่เราให้เชฟเขาทำน้ำจิ้มมาให้ แบบเผ็ดๆจัดๆเกลี้ยง
เกลี้ยง
แบบสำหรับคนไทย
อันนี้คือแบบรสชาติคนไทยอะ โคตรดี ดีมาก ร้านอยู่ในตลาดอะไรอะมารินอะ ตรง ตรงป่าตองอะทุกคน แล้วร้านเนี้ยเป็นร้านที่อยู่ซอยสุดท้ายนะ อยู่ เป็นร้านซีฟู้ดที่อยู่ติดกับ บาร์ บาร์บาร์เครื่องดื่ม ซอยสุดท้าย ซอยริมสุด ลองมาชิมที่นี่กันนะ ดีดีงามมาก
มากครับครับ
อัดไม่ร้านนี้อยู่หน้าตลาดเลย นี่ โหควันขโมงเลย เป็นแบบว่าซี่โครงหมู พอโคตรหอมอ่ะ เป็นแบบบาร์บีคิวสเต็กย่าง โหสุดยอด ควันเข้าหน้า
ลงลง YouTube นะ
เฮ้ย
ไว้ระวังตกนะระวังตก
เลิศ เค้ก อันนี้ก็คือเค้กบานาน่ากล้วยของเขา ปิดท้าย อืม อร่อยมาก เพราะเรามายืนกิน เรามายืนกินหน้าร้านนี้ทำไมควันขโมง อร่อยมาก
อร่อยจริงเหรอ
อืมอร่อย